เปิดตำนานศักดิ์สิทธิ์วัดประดู่ตะบอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่มีพระอุโบสถโบราณ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อายุกว่า สองร้อยหกสิบ ปี ที่ร่ำลือว่าหลวงพ่อท่านเคยช่วยให้ชาวบ้านที่ล้มป่วยด้วยโรคอัมพฤกษ์กลับมาเดินได้อีกครั้ง ราวปาฏิหาริย์เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวจากปากของพี่ใหม่ ซึ่งเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับวัดแห่งนี้กันนะคะ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับอยู่ขายกาแฟอยู่หน้าหลวงพ่อศรีโคดมครับ
ค่ะ
คือรุ่นท่านอยู่มานานแล้วในเนี้ยแล้วก็แต่ก่อนก็เป็นโบสถ์เก่านะครับยังไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ไอ้กรมศิลป์ยังไม่มาทำใช่ไหมเขาจะอยู่ด้วยรากโพนี่ฮะเห็นไหมครับ
ค่ะ อืม
รากโพเราเนี่ยจะอยู่
รากโพเลยช่วยยึดไว้เนาะให้ให้โครงสร้างยังอยู่
ใช่ครับ ใช่แล้วหลวงพ่อจะโดนตัดเศียร
อ๋อค่ะค่ะ
ครับโดนตัดเศียรแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็หลวงพ่อนี่
ค่ะ
รวมตังกันแล้วก็ปั้นรูปท่านมาใหม่ แล้วเศียรเป็นเศียรใหม่
อ๋อ ค่ะ
ครับนะครับ
อืม
เศียรเก่าเราก็ไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่า ต้องไป search หนังเรื่องค่าน้ำนมที่สรพงษ์แสดงคู่กับอรัญญานะครับ
จ้ะ อ๋อเขาเคยมาถ่ายที่นี่
นั่นนะครับจะเห็น ใช่ครับเขาจะยืนตรงนี้ไหว้หลวงพ่อข้างบน
อ๋อค่ะค่ะค่ะอืม
ใช่ครับ และโครงการของเราตอนนี้ก็คือหลวงพ่อหลวงพ่อขวัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับวัดของเจ้าวาดวัดประดู่ตะบองเนี่ย
พี่นำเลยนำพาไปดูหน่อยอ่า
ครับ เขา จะสร้างพระใหญ่
ค่ะ
คือพระองค์นี้คือหลวงพ่อรวยทันใจ
ค่ะ
หน้าตักเขาจะกว้าง ห้าวาเก้านิ้วห้าสิบเมตร
อืม
ครับ สูงสิบเจ็ดเมตร
ค่ะ
เป็นทองเหลืองทั้งองค์นะครับ
ก็ร่วมบริจาค
ได้ครับ
เพื่อสร้างได้นะ
ใช่ครับร่วมมาบริจาคสร้างได้เนี่ยครับนี่ก็คือองค์จำลองท่าน
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราก็เริ่ม เทปูนไว้หน่อยนะครับ
บริเวณลานนี้เนาะอ๋อ
ใช่ ร้านนั้นคือเทปูนไว้แล้วครับเดี๋ยว
ค่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูตรงจุดกุมารหน่อย
ได้ครับ ในที่นี้ก็จะมีเนี่ยจะมีองค์องค์พ่อมะขาม
ค่ะ
แล้วแม่มะขาม
อ่า
แล้วก็กุมารอะไรพวกนี้ครับเนี่ย
ค่ะค่ะ
ครับเนี่ยครับเนี่ย
นี่แม่มะขาม
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
เนี่ยครับแม่มะขามกุมารพ่อพ่อพ่อมะขาม
ค่ะ
ครับ เนี่ยครับ เป็นที่มาเนี่ยนะครับว่ากุมารเขาก็จะเนี่ยครับเขาฝังอยู่ตรงนี้ที่ผมทัน
อืมค่ะ
นะครับเนี่ย
นี่นะคะของเล่น
ครับของเล่นเยอะมาโหบริจาคไปเยอะนะครับแล้วก็เอาไปให้สอยดาวงานวัดก็เยอะครับ
ค่ะ
พอไว้มันก็ทิ้งมันไม่มีประโยชน์
อืม
เราก็ขอก่อน
แล้วก็ศาลตายายใช่ไหมคะ
ครับอันนี้มีศาลตายาย
ค่ะ
ครับแล้วก็พ่อมะขาม
เรื่องราวลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าที่คนแถวนี้เขาเจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ ก็คือสมัยก่อนมันเป็นที่ฝังเด็กนะครับเด็กฝังศพเด็กด้วยในที่นี่ด้วยก็คือไม่มีใครกล้าเข้ามาเขากลัวเขาเห็นบางทีก็เข้ามาเห็นเสียง
ค่ะ ค่ะ
เด็กร้องมั่งเป็นเสียงบางคนเข้ามาก็เห็นงูมั่ง
ค่ะ อืม
ครับเขาก็เลยไม่กล้าเข้ามากันเขากลัวกันครับแต่ก่อนเพราะมันเป็นที่เก็บพวก
ค่ะ
เด็กเสียชีวิตเขาจะมาฝังไว้อะไรพวกนี้ครับ
อืมอืมค่ะเป็นเพราะเป็นที่โคกสูงใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ ครับบางคนมีเซนส์นะครับเนี่ยเขามาปุ๊บเนี่ยเขามานั่งเนี่ยเขาเห็นหมดเลยนะเห็นเด็กวิ่งเล่นกัน
อ่า ค่ะ
สนุกสนานเห็นแบบ
<chuckles>
คนมานั่งรออะไรเนี่ยเป็นชุดไทยอะไรพวกเนี้ยนะเขามีเซนส์นะครับเขานั่งเล่าผมฟัง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผมก็ฟังเขาครับ
อืม
เขาบอกเขาไม่ได้บ้าไม่อะไรเขาเป็นทหารอยู่ลพบุรีด้วย
อืม
หมดท่าหมดยุคโควิดนะครับมาเที่ยววัดประดู่ตะบองนะครับมาไหว้
ค่ะ
หลวงพ่อศรีโคดมนะครับแล้วก็มาไหว้
ค่ะ
พ่อมะขามแม่มะขามกุมารแล้วมาขอโชคนะครับ
ค่ะ
ที่นี่ก็ถูกหวยทุกงวดนะครับแล้วแต่โชคใครนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ทุกงวดต้องมีคนถูกต้องมีคนมาแก้บนที่นี่ครับ
อืมค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ขอเนี่ยครับหลวงพ่อตอนนี้ท่าน ทำพระใหญ่อย่างที่เราบอกกันไปนะครับหลวงพ่อรวยทันใจครับ
ค่ะ อา ค่ะ
หน้าตักห้าวาเก้านิ้วนะครับ
ค่ะ
คือสูงสิบเจ็ดเมตรเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับรู้สึกจะใหญ่ที่สุดของอยุธยาอาจังหวัดอยุธยาเรานะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับขอเชิญร่วมร่วมกันมาทำบุญนะครับตอนนี้
ค่ะ
วัดกำลังขาดปัจจัยเยอะเลยครับครับขอขอบคุณนะครับ